ธรรมะสวัสดีนักเรียนครับ ก็พบกันอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็เป็น ของวัน ที่ 29นะก่อนที่ก่อนของวันที่ 10ครับ วันพุธที่ 10นะครับ เราก็มาดูการบ้านของวันที่ 9 พฤศจิกายน ก็คือให้ทำหน้า 26ทำหน้า 26 ดูที่ว่านักเรียนทำส่วนประกอบครบไหมหนึ่งมีชื่อของแผนภูมิอยู่ข้างบนอยู่สองบรรทัดบนเนี่ย นักเรียนเขียนบรรทัดไหนก็ได้ เขียนว่าน้ำหนักของพี่น้อง ของตาย นักเรียนมีไหมน้ำหนักของพี่น้องของตาย เป็นชื่อแสดงเป็นชื่อเป็นก่อนที่เราจะอ่านแผนภูมิเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราอ่านแผนภูมิอะไร ก็แสดงว่าเป็นน้ำหนักของพี่น้องของตายนั่นเอง ต่อจากนั้นก็จะมีแนวแกนตั้ง แกนตั้งก็มีครูแนะว่าเริ่มที่0แล้วก็ไป5ไป10ไป15ไป20ไป25ไป30ไป35ไป40ไป50ไป45เกินมาสักช่องหนึ่งก็ดีแล้วนะ แล้วก็เขียนลูกศรชี้ข้างบนว่าน้ำหนักเป็นกิโลวงเล็บว่ากกจุด หรือกิโลกรัมนะ ส่วนไอ้ตั้งแต่0บางคนอาจจะขึ้นไปเป็น10บางคนอาจจะขึ้นไปเป็น10อันนั้นก็ได้เหมือนกัน ไป10ไป20ไป30ไป40ก็ได้อันนี้ไม่ได้บังคับ นะก็ไม่ต้องแก้ นะก็ทำไปตามนั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้สวยนะจะให้สวยก็ช่องละ5เนี่ยสวยที่สุดนะถ้านักเรียนมองที่ครูทำไว้นี่เฉลยครูเนี่ย นักเรียนมองไหมมองเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ นะ กำลังสวยเลย หมายความว่า ไม่สูงไม่ต่ำกำลังดีนะครับ ลักษณะนี้นะ ก็เป็นว่าการบ้านนี้ไม่ต้องส่ง นักเรียนดูแล้วถูกต้องนักเรียนก็ขีดถ้ารู้ว่าไม่ถูกก็แก้ไขซะนะครับ ผ่านแล้วนะครับการบ้านผ่านแล้วทีนี้ก็มาเรียนวันนี้ นักเรียนเปิดหน้า 29 หน้า 28 29 นักเรียนก็จะพบว่ามีการบวกลบคูณหารอีกแล้ว ซึ่งเทอมหนึ่งเราก็เรียนไปแล้วสำหรับ การบวกการลบการคูณการหาร ทีนี้ในเรื่องของการบวกลบคูณหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นหลักสูตรเขาก็เลยให้มีการเรียน ทั้งเทอม1และเทอม2นะเพราะฉะนั้นเราจะเรียนซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็มาดูหน้า29เลย29เนี่ยเราจะทำพร้อมกันไป นะ เราจะทำพร้อมกันไปยังไม่ใช่การบ้านอ่ะ ข้อที่1ข้อที่1นะ8คูณ1 8คูณ1ก็คือเอา8กับ1คูณกันได้8ตอบเลย8หมดปัญหาแล้วนะครับได้8นะครับ ต่อมาอันที่2ตัวเลขที่2ก็คือ8คูณ10 8คูณ10นะ8คูณ10เวลามี0เนี่ยเราชัก0ลงมา แล้วก็เอา1คูณกับ8ได้8ก็เป็น80นะเป็น80 0ที่ได้มานี้คือเกิดจากการชัก นะ คือ0ชักนะครับต่อมามาถึงอันที่3 8คูณ100นะ0มีอยู่2ตัวเราก็ชักลงมาแล้วก็1คูณ8ก็ได้800นะครับ อ่ะต่อมา ตัวเลขที่4 80 80คูณ100อ่ะ80คูณ100เนี่ยเวลาเราจะตั้งคูณเนี่ยนะ มันมีตั้งได้2แบบ ก็คือเอา0มาตรง0ก็ได้ หรือจะตั้งเยื้องแบบนี้ก็ได้ นะตั้งเยื้องแบบนี้ก็ได้ คือให้ตัวเลขตรงกันมีศูนย์ของตัวคูณเนี่ย เยื้องออกมา แล้วเวลาผลลัพธ์ออกมาก็คือศูนย์ตัวนี้ก็จะถูกชักลงมา ศูนย์ตัวนี้ก็จะถูกชักลงไป ศูนย์บนก็ชักลงไป1คูณ8ก็ได้8เป็น 8,000 สรุปแล้วเหมือนกับ8คูณ100เนี่ย ศูนย์มีกี่ตัวนำมารวมกันเลยศูนย์มีอยู่3ตัว เอาศูนย์มาคอยไว้เลย3ตัว แล้วเอาตัวหน้าคูณกันอย่างเดียว ก็จะได้ 8,000 นะ ต่อจากนั้นตัวเลขที่5 800คูณ100 0มีอยู่4ตัวก็เอา0มาคอยไว้เลย4ตัว เอา1คูณ8ก็ได้8เช่นกัน ต่อมาตัวสุดท้ายตัวที่6 800คูณด้วย 1,000 ถ้าเวลาเราจะคูณในเศษกระดาษก็เป็นคูณแบบนี้ใช่ไหม เอาตั้ง800ตั้งเอา 1,000 คูณ ตัวเลข เยื้องออกมาก็ได้ถ้ามี0แล้วเราก็ชัก0 0 0 0 0มีกี่ตัวนำมาชักลงมาได้0บน2ล่าง3เป็น5ชักมาได้5ตัว ชักมาได้5ตัว แล้วหลังจากนั้น ก็เอา1คูณ8ก็ได้8สรุปแล้วก็คือ800,000เลย นะ ก็เท่ากับเนี่ย800คูณ1,000 800มี0 2ตัว 1,000มี0 3ตัวก็ชัก0มาเป็น5ตัว ชัก8คูณ1ได้8อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ่ะ อันแรก8คูณ1ได้8คนนั้น คนที่มาเรียนในห้องนี้อ้าวทำเลย8คูณ1ได้8 8คูณ1ได้8ตัวเลขตัวแรก เขียนยังครับ
เขียนไปแล้ว
ต่อมา ตัวที่2 8คูณ10 8คูณ10ก็จะได้ มี0มาตัวหนึ่ง ก็เป็น80เป็น80เขียนยัง ต่อมา อันที่3 8คูณ100 8คูณ100 0มีอยู่4ตัว0มีอยู่2ตัวเอา0มาไว้ที่คำตอบ2ตัว เอา1กับ8คูณกันเป็น8เป็น800เสร็จไหม
เขียนไป
ต่อมา อันที่4 80คูณ100 80คูณ100มันก็จะเป็น0อยู่3ตัว8 1ก็ได้8 8,000ถูกไหม ต่อมาอันที่5 800คูณ100 800มี0 2ตัว100มี0 2ตัวรวมเป็น0 4ตัว ที่คำตอบ แล้วเอา1คูณ8ได้8จดยาก ต่อมาอันสุดท้าย800คูณ 1,000 ปรากฏว่า0บนมี2ตัว0ตัวตั้ง0ตัวคูณมีอยู่3ตัวรวมเป็น0 5ตัว แล้วก็8คูณ1ได้8ครบยัง ตามไปเลยต่อมามาถึงข้อ2 5 6 30ตอบเลย5 6 30ตอบยังครับ ต่อมาข้อ2เอา0มาคอยไว้ตัวหนึ่ง เพราะ60มี0อยู่ตัวหนึ่งเอา0มาคอยที่คำตอบ แล้วเอา5 6 30ไปเติมข้างหน้าเป็น300ตอบยังเป็น300ตัวเลขที่2ตอบ300ตัวเลขที่3เพิ่ม0มา1ตัวเป็น 3,000 เป็น 3,000 ตัวเลขที่4เพิ่ม0มาอีกตัวหนึ่งอีกเป็น4เป็น 30,000 เป็น 30,000 ต่อมา เป็น500คูณ600เป็น 300,000 เป็น 300,000 3และ0 5ตัว ต่อไป500คูณ 6,000 เป็น3 ล้าน 3และมี0อยู่ มี0อยู่6ตัว เสร็จไหม ต่อมาข้อที่3ข้อที่3นะ30คูณ30เอา0มาคอยไว้2ตัวเลย แล้วเอา3คูณ3ได้9เป็น900ต่อมา เพิ่ม0มาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เพิ่มเมื่อกี้2 0ตอนนี้เป็น3 0เป็น 9,000 เป็น 9,000 ต่อไป300กับ300คูณกัน0ก็เลยกลายเป็น4ตัวเป็น 90,000 เป็น 90,000 ต่อไป 3,000 คูณ 300 เป็น 900,000 เป็น 900,000 เห็นไหม ต่อจากนั้นเป็น 9 ล้าน เป็น 9 ล้าน 0 6 ตัวนะ 9 และ 0 6 ตัว ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 90 คูณ 40 เอา 0 มาคอยไว้ 2 ตัวก่อน แล้วก็ 9 คูณ 4 9 4 เท่าไหร่ 36 เป็น 3600 ต่อจากนั้นไปข้ออันที่ 2 900 คูณ 40 0 มี 3 ตัวคอยไว้ 9 4 36 เป็น 36 และ 0 3 ตัว ต่อไป 900 คูณ 400 ก็จะกลายเป็น 360,000 360,000 เสร็จไหม ต่อจากนั้นไป 9 4 36 9 4 36 ก็จะกลายเป็น 3,600,000 3,600,000 แล้วก็อันสุดท้าย 0 มีอยู่ 6 ตัว ก็จะกลายเป็น 36 ล้าน 36 แล้วก็ 0 6 ตัว ใส่คอมมา 2 หน ถูกไหมครับ จบแล้วอันนี้ไม่ใช่การบ้านนี้ให้ทำพร้อมกันเลย อันนี้ง่ายๆ กรณีที่มี 0 0 เนี่ย คูณง่ายมากเลยนะ 0 ตัว 0 ไม่ต้องเอามาคูณชักมาอย่างเดียวเลย อ่ะทีนี้มาสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำการบ้านสำหรับคลิปนี้ก็คือหน้า 30 กับหน้า 30 หน้า 30 นักเรียนเปิดหน้า 30 อันนี้ให้ทำเป็นการบ้านเลยนะ อ่ะยกตัวอย่างสักข้อที่ 1 200 คูณอะไรเอ่ย ได้ 1,200 อยากจะทราบก็เอา 200 ไปหาร 1,200 ก็ได้ เอา 200 ไปหาร 1,200 ได้ 6 ครั้ง เพราะฉะนั้นตอบ 6 ครับ ตอบไปอันแรกก่อน 6 นะ ทีนี้มาข้อ 2 ล่ะ ข้อ 2 ทำอย่างละข้อ อันนี้ให้เป็นการบ้านนะทำอย่างละข้อ อะไรเอ่ยคูณ 600 ได้ 48 ได้ 4,800 ก็ 6 6 อะไรเป็น 4 48 อ่ะ ก็ 68 แสดงว่าคูณด้วย8ตัวที่หายไปข้อ2คือ8ใส่ยัง ต่อไปข้อที่3อันนี้700คูณ3นี่ ตอบ7 3 21เติม0 2ตัว ต่อมาข้อ4 5คูณ900เติม0ไป2ตัวก่อน แล้วก็59เป็น45เป็น 4,500อ่ะนี่ทำตัวอย่างให้ดูอย่างละข้อเพราะนั้นที่เหลือทำเอง เติมเองนะ เสร็จแล้วมาถึงข้อ3ข้อ3ให้หาผลลัพธ์10ข้อเลย อันนี้ก็นักเรียนก็ทำได้เลยนะ ทำได้เลยตาม เหมือนกับหน้า29นั่นเอง นะ ทำคล้ายๆหน้า29แต่ว่า อันนี้จะเป็นข้อละหนึ่งครั้ง นะเพราะนั้นนักเรียนก็ตอบคำถามมาหน้านี้เป็นการบ้านนะครับ เดี๋ยวสำหรับ คลิปหน้าในวันพฤหัสก็จะเริ่มขึ้น31ถ้าใครมีความสามารถจะทำล่วงหน้าก่อนก็ไม่ว่านะ แต่เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ มีการบ้านหน้า30นะนักเรียนทำมาการบ้านหน้า30ครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับ ส่วนการจะเปิดเรียนนั้น คิดว่าถ้าจะเปิดได้ก็คงเร็วๆนี้แหละถ้าจะเปิดได้นะหวังว่าคงจะเปิดได้บ้างนะครับ เผื่อเราจะได้มาเจอหน้าเจอตากัน นะครับ ใครมีเรื่องอะไรสงสัยก็เดี๋ยวมาถามที่โรงเรียนเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนครับสวัสดีครับ